รับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอล Chang U-ChampionCup 2025 ครับ รอบ 16 ทีมสุดท้าย 2 อภิรัตน์ปัญญาดี นี่คือรายชื่อของทางฝั่งธุรกิจบัณฑิตครับ 11 ครับประภาวิทย์ต่ออ่อน หมายเลข 13 เหมรัตน์ภูมิรินทร์เริ่มเกมครับผู้ตัดสินในเกมวันนี้นะครับ ทางด้านคุณพราทิพย์ หอมหวานครับ ดีกิติชัยฝากมาสถาพร ออกมาทางฝั่งขวาครับ พิชิตชัย ไหลตามช่องมาแล้วหักเข้ามายิงลูกนี้โอ้โหชนโคนเสาออกไปครับ ไหลมาครับแล้ว ตวัดมาคนเดียวแล้วนะครับเข้าขวาแต่ยิงเสาแรกเนี่ยเก็บได้ครับประภาวิทย์โยกเข้าขวา ไม่มีช่องอะไรครับแล้วทิ้งตัวเรียกฟาวผู้ตัดสินไม่ให้ครับ แล้วสาดยาวเปลี่ยนแกนมาลูกนี้ทันไหมครับ กิชนนท์ทันด้วยครับเลี้ยงจี้ใส่กิชนนท์ลองปั่นดู เอาครับหนึ่งส่วนของธุรกิจบัณฑิตขึ้นนำครับจากทางด้านกิชนนท์จันทรสกุลจบลงด้วยการยิงสุดสวยของกิชนนท์จันทรสกุลครับ
นะครับได้กับหมายเลข11
กิชนนท์ครับโอ้โหถ้า เป็นการ์ตูนเนี่ยผม ขออภัยด้วยนะครับ แล้วปาดมา ดีดต่อแล้วตวัดเลยมี ฟาวไปก่อนนะครับก่อนจะได้ยิงของทางด้านวชิรานนท์ล็อกมาแล้วเปิดยัดมาครับ แล้วดีดมาบอลโดนแขนนะครับไปเท้าแล้วอาจจะมีลูกสู้นะครับ แล้วปั่นลูกนี้เอาแล้วครับไล่ขึ้นมา3-5แล้วเป็น2-0ครับ โอ้โหแล้วเป็นเจ้าเก่าคนเดิมเลยครับทางด้านกิชนนท์จันทรสกุลง่ายๆท่านแล้วครับบอกกรุงเทพครับ นี่ครับมีการ
สุดสวยนะครับฟรีคิกนอก
จำขาหล่อก่อนแล้วเปลี่ยนคนมายิงลูกนี้โอ้โห ปั่นอ้อมกำแพงครับ แล้วโอ้โหสามเหลี่ยม โยกมาหาเหลี่ยมจะยิงแล้วเข้าซ้ายไม่ถนัดเท่าไหร่โยกเข้าขวาตรงนี้โดนดักได้แล้วจะย้อนครับ มองเทพข้างหน้ามีขยับอยู่ให้มาฝั่งขวามีพื้นที่แบบมีเพื่อนนอนเจ็บอยู่นะครับแต่ไม่หยุดเล่นครับไหลต่อมาให้สถาพร ด้านในมีกิติชัยขออยู่ละข้อมาตรงนี้ได้ยัดเข้ามาติดเซฟแล้วกิติชัยจ่อก็เข้าไปครับโอ้โห2-1ครับมองเทพไล่ขึ้นมา โอ้โห ไล่กันมันมากครับเพลงนี้แล้วเป็น กิติชัยครับที่ ส้มหล่นได้ครับเก็บส้มหล่นในกรอบได้ครับจังหวะแรกเนี่ยเป็น ทางนี่ครับได้กดเข้ามาก่อนแล้ว ปาดออกมาไม่พ้นครับทางสุวัฒน์ เปิดบอลใส่ตกดี ชยากรสีทู่ครับ โอ้วันนี้ลูกบอมใส่เนี่ยดูจะเป็นปัญหาของม.กรุงเทพเลยครับปริยากับอภิรักษ์ แล้วจะเปลี่ยนจากรับเป็นลุกครับ ให้ประภาวิทย์แทงมากิติชัยหลุดเดี่ยวไม่มีธงกิติชัยล็อกหลบแล้วจอแบบนี้กิติชัยมองหาแล้วยิงบอลฉลับออกหลังโอ้โหกิติชัยไม่ได้ครับประตูตีเสมอของม.กรุงเทพ ล็อกแล้วนี่ครับเหมือนจะไปโดนเกี่ยวนิดนึงเลยครับของสุวัฒน์ครับ และผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกเลยครับที่สนามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับเป็นทางธุรกิจบัณฑิตนะครับขึ้นนำมหาวิทยาลัยกรุงเทพอยู่2-1นะครับ แต่กิจชนนท์ออกมาแล้วนะครับแล้วลองยิงลูกนี้ต้องปัดครับโอ้โห รอบนี้เป็นวชิรนนท์เรืองเดชครับอากาศดูจะมีปัญหาจริงนะครับทางเชียร์กรสีทู่ครับโอ้โหนี่ก็ไม่กล้ารับเลยครับ ฝั่งมองเทพออก ลูกทุ่มเล่นมาเข้าทางกิติชัยฉกได้ครับลูกเก่งเลยครับฉกบอลแบบนี้ของกิติชัย แล้วหักข้อโอ้โหทะลุเป็นแผงเลยครับสถาพรและเล็กโอ้โหลงโทษสิวัตรไม่ได้ครับ ดูครับ โอ้แล้วให้ลูกนี้เนี่ยโอ้โหหักข้อทะลุเลยครับ สถาพรแต่จังหวะสุดท้ายยิงไม่ดีครับรอโอกาสอยู่นะครับ ปีแล้วเนี่ยผมก็ได้บรรยายน้องหลายเกมอยู่นะครับทางกิติชัยก็เล่นให้กับสโมสร AU เตอร์แบงคอกนะครับสโมสรของทางมองเทพนะครับ ในลีกเนี่ยจะไม่ได้ลงแต่ว่าทัวร์นาเมนต์นี้ถือว่ามี สร้างความแตกต่างได้ดีกับทางกิติชัยครับมีส่วนร่วมทีมค่อนข้างเยอะครับแล้วพลิกได้ยกนิ่มนิ่มลูกนี้โอ้โหจะเอาหล่อไปไหนครับประภาวิทย์ต่ออ่อน วิทย์ ดูครับ ตามมาเก็บเล่นแล้ววนดึงหลบแล้วยกลูกนี้แล้วซัดด้วยซ้ายครับประภาวิทย์ต่ออ่อนครับ
ให้กับม.
แต่จับจังหวะแรกอะไม่ดีนะครับประภาวิทย์โอ้แต่กลายเป็นหลงครับทางอติการแสนรำครับอติการแสนรำให้มาแล้วสกิดต่อเลยสวยเลยครับคุณอานนท์จรปาดิษโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
กรุงเทพ
โอ้ได้เน้นๆในกรอบแล้วครับคุณอานนท์ นี่ครับแทงช่องนี้มาแล้วคุณอานนท์หลุดเลยนะครับดึงจังหวะเข้าขวาแล้วพยายามจะปั่นอ้อมครับสวนตรงนี้พลิกได้ครับธุรกิจบัณฑิต ข้างหน้ามีขออยู่แล้วเลือกตรงกลางมาเองจ่ายตรงนี้ก็มีธงครับ โดนจับล้ำหน้าไปครับ ก็มีโอกาสได้ขึ้นมาแบบนี้เนี่ย 2-3 รอบนะครับแต่ว่าโดนจับล้ำหน้าไปแล้วผู้ตัดสินก็ เป่าจบเกมครับเสมอกันไป2-2ครับตีเสมอในครึ่งแรกเนี่ยโดนไล่ขึ้นมา2-1นะครับก่อนที่จะโดนตีเสมอในช่วงครึ่งหลังนะครับเป็น2-2แล้วก็จบเกมนะครับธุรกิจบัณฑิตกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับเสมอไป2-2ครับสกอร์รวม2นัดนะครับเป็น มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์3-7ครับผ่านเข้ารอบต่อไปครับไปเจอกับทางด้านม.การกีฬาแห่งชาติครับ